สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ohhotoys อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงานจาก One Punch Man นะฮะ กับงานของ ESPRESTO กับตัวของ Tatsumaki นั่นเองนี่ ตัวนี้จะเป็นหน้ากล่องนะฮะ คุณพี่นั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง ด้านหนึ่งเป็นด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะ โอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เวลาแกะอาจจะต้องดึงออกมาก่อนนะฮะ แล้วก็ตัดด้านข้าง เพราะว่าเห็นว่าเหมือนกระโปรงมันจะแฉลบออกมานะฮะ นี่ โอเค ตัวนี้จะมาเป็นถุงเดียวนะฮะ แบ่งแยกมาเป็นตัวกับฐานเลย 2 ช่องแค่นั้นเอง แบบนี้ โอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ตัวฐานนะครับก็จะเป็นปกตินะฮะ ก็คือฐานกลมแบบนี้ นี่ ส่วนตัวนะครับมาเป็นชุดเดียวกันเลย ไม่มีเป็นตัวแยกส่วนหรืออะไรเข้ามานะฮะ ก็คือเหมือนจะเป็นชุดตอนกำลังลอยอยู่เนอะ จะเป็นชุดเนี่ยจะลงสีไฮไลท์เป็นออกดำม่วงนะฮะ จะมีไฮไลท์ออกม่วงๆอยู่ที่ชุดอยู่ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะ ผมเป็นสีเขียวก็จะแบบ อย่างเงี้ยเนี่ยจะง่ายๆจะเหมือนตอนกำลังจะใช้พลังผมมันจะตั้งๆขึ้นมา หน้านี่ปั้นได้มาโอเคมากเลยฮะ ค่อนข้างชัดเจนเลยฮะ คมมากตัวนี้ นะฮะ ส่วนกระโปรงด้านหลังก็คือจะเป็นแบบปิวๆสวยๆแบบนี้นะฮะ จะเป็นสี่ชิ้นนะฮะทั้งหมดอันนี้ นี่ขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ได้ไฮไลท์สีเนื้อหรือว่าอะไรเข้าไปเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็เป็นรองเท้าส้นสูงจะเป็นเดือยเสียบเข้ากับฐานนะครับ อันนี้สีชุดอย่างที่บอกฮะก็คือจะมี ไฮไลท์ม่วงๆอยู่นะ อันนี้จะมีตำหนิที่ตรงนี้นิดนึงนะ ปกติฮะตำหนิเนี่ยปกติ <laughs> โอเค ใส่ฐาน จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย อันนี้น่าจะสูงไปใช้กล่องนี้กันนั้น ตัวก็คือจะยืนหันข้างประมาณนี้เนาะนี่ลักษณะประมาณนี้ นี่ คุณน้องคุณพี่นะฮะ Tatsumaki นั่นเองจากวันพั้นแมน จริงๆหน้ามีหน้าแถมเป็นแบบหน้าต้องมาให้อันนึงเนาะ โอเค อันนี้ใครชอบนะฮะ ก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะครับ กับตัวของ One Punch Man กับ Tatsumaki กับงานของ ESPRESTO นั่นเอง ใครชอบตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ ohhotoys ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับอ่ะความสูงผมลืม ความสูงนะฮะ ความสูงเกือบลืมไปเลย ตัวนี้นะฮะ สูงอยู่ที่ 21 เซนนะครับ นี่จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะ อยู่ที่ 21 เซนนะ ความสูงค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ตัวนี้โอเค อันนี้เราก็วัดความสูงกันเรียบร้อยแล้วฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ ohhotoys ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ